บรรยากาศวันนี้ไม่มีแดดครับผม แต่ตอนอยู่ ในวังน้ำเขียวเก็บสตรอเบอรี่แดดเต็มเลย บรรยากาศดี นี่ เด็กดื้อ ใช่จ๊ะ เห็นอะไรไหมเห็นนกไหม เห็นนกไหมนู่น เห็นนกด้วย อืมบรรยากาศโคตรดี นี่ กระท่อมตรงนู้นด้วยน้อยๆแต่วิวเรายังอยู่ สวยงาม ส่วนต้นนี้ไม่โตสักที แมลงกินหมดแล้ว